ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mindphp.com นะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับธุรกิจ Startup ที่น่าสนใจนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะเคยได้ยินคำว่า Startup กันมาบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าธุรกิจกระแสธุรกิจเนี้ยค่ะกำลัง เป็นที่จับตามองกันมากที่สุดจน ได้ถูกยกขึ้นมาเป็นโมเดลใน โมเดลธุรกิจที่น่าสนใจในช่วงนี้นะคะ จะมีความสนใจกับนักธุรกิจนักลงทุนหรือไม่ก็เป็นนักการตลาดนะคะ หันมาสนใจธุรกิจแนวนี้กันอย่างจริงจัง แล้วก็โดยเฉพาะคนเจเนอเรชันใหม่นะคะ ก็ อาจจะ มีความใฝ่ฝันว่าจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองมากกว่าที่จะสนใจทำงานประจำ นะคะ ซึ่งการเริ่มต้นธุรกิจ Startup เนี่ยอาจจะเริ่มต้นทำกันเป็นกลุ่มๆนะคะ จะเป็นกลุ่ม2คน3คนอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำได้ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ การ ธุรกิจที่เริ่มต้นขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นการทำงานเป็นทีมเล็กๆด้วยกัน ก็จะเน้นการเสนอแนวคิดหรือไอเดียใหม่ๆ เพื่อเพิ่มมูลค่ากับผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งแผนการตลาดของธุรกิจ Startup เนี่ยก็จะเป็นการวางแผนที่ มีความก้าวกระโดดในการดำเนินธุรกิจนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่น่าสนใจกับนักลงทุนบริษัทใหญ่ๆอะค่ะ นะคะ แหล่งกำเนิดของธุรกิจ Startup นะคะ ก็มีแหล่งกำเนิดมาจากซิลิคอน แวลลีย์นะคะ ที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันใน ฐานะศูนย์กลางด้านนวัตกรรมและไอเดียไอทีของโลกนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมา รู้จักแนวธุรกิจของ Startup มีทั้งหมด 6 แนวด้วยกัน อย่างที่ 1 ก็จะเป็นแนว E-Commerce นะคะ ซึ่ง ธุรกิจ Startup แนว E-Commerce เนี่ยค่ะ ก็จะ เป็นเสมือนกับการทำซื้อของ ออนไลน์ แล้วก็เป็นเว็บที่ สั่งของแล้วก็จ่ายเงินผ่านหน้าเว็บอะไรเงี้ยให้เสร็จสรรพไปเลย ยกตัวอย่างง่ายๆ พวกเว็บ Lazada เงี้ยค่ะ ก็จะเว็บ Lazada เนี่ยก็จะรวมหมวดหมู่สินค้าพวกแบรนด์ต่างๆ ไว้ในเว็บไซต์ของตัวเอง แล้วก็ให้คนที่สนใจมาซื้อเนี่ยซื้อผ่านหน้าเว็บไปเลย จ่ายเงินหรืออะไรเงี้ยผ่านหน้าเว็บไปเลย แล้วก็ Lazada เองก็จะทำการ จัดการทุกอย่างส่งของอะไรให้กับแบรนด์นั้นเลย เสร็จสรรพไปเลยนะคะ ต่อมาเป็นแนว FINTECH นะคะ ซึ่ง FINTECH เนี่ยถือว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงเหมือนกันในแวดวงการเงินนะคะ ซึ่งจะเกิดจากคำสองคำด้วยกันก็คือ Financial กับ Technology นะคะ เป็นโมเดลการทำธุรกิจด้านการเงิน เน้นการใช้ Technology เป็นมาผสมผสานด้วยกัน เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินใหม่ๆ เช่น บริการของ Follow Account นะคะ อันนี้ก็เป็นธุรกิจ Startup เหมือนกัน เป็นระบบทำบัญชีออนไลน์นะคะ อีกอันนึงนะคะ เป็นของ Stock Radar อันนี้เป็นธุรกิจ Startup ของไทย สัญชาติไทยนะคะ เป็นผู้พัฒนาแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการวิเคราะห์แล้วก็ซื้อขายหุ้นนะคะ ถัดมาเป็นเกี่ยวกับ ARGITECH เป็นธุรกิจด้านการเกษตรนะคะ เชื่อมโยงการผลิตและส่งออกโดยการใช้นวัตกรรม พวก Technology มาช่วยในเรื่องของธุรกิจ มีการสนับสนุน มีการส่งออกนำเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ Technology มาช่วยเพื่อส่งเสริมด้านการพัฒนาด้านธุรกิจการเกษตรให้เจริญขึ้นนะคะ ถัดมานะคะเป็น EDTECH นะคะ ก็จะเป็น Startup เกี่ยวกับการศึกษานะคะ ก็จะเอา Technology ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะมาทำให้การศึกษามีความก้าวหน้าขึ้นอย่างเช่นเว็บนี้ค่ะ เว็บถามครูนะคะ ก็จะรวมพวกบทความพวกข่าวการศึกษาอะไรเงี้ยไว้ในนี้หมดเลย แล้วก็มีแบบฝึกหัดออนไลน์ให้ลองทำด้วยนะคะ ถัดมาเป็นด้าน E-Service นะคะ E-Service เนี่ยก็จะนำนวัตกรรม แล้วก็ Technology เข้ามาช่วยด้วยก็จะเป็นพวกการขนส่ง การคมนาคม แล้วก็ระบบการตัดสินใจที่เห็นชัดๆก็จะเป็นพวก Grab Bike ค่ะ Grab Bike ก็จะเป็นธุรกิจ Startup ตัวหนึ่งเหมือนกัน อยากให้เขาส่งของอะไรเงี้ยแล้วก็โทรมารับหรืออะไรเงี้ยใช้บริการผ่าน Grab Bike ได้ หรือจะเป็นอีกค่ายหนึ่งก็จะเป็น Lalamove เป็นส่งของเหมือนกันค่ะ โทรมารับของที่เราแล้วก็เอาของไปส่งที่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ตัวสุดท้ายนะคะเป็นเกี่ยวกับ Interner of Things นะคะ ก็จะเป็นนวัตกรรมที่เชื่อมโยง Technology เกี่ยวมาช่วยกับสิ่งของเช่น ใช้ประโยชน์จากเซนเซอร์มาร่วมด้วยเหมือนกัน อย่างเช่น ที่เห็นอย่างใกล้ๆตัวของเราก็จะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะคะ จะเอา เป็นเหมือนกับว่าจะเป็นการติดตามการดูแลรักษาคนไข้หรือว่าเป็นการบริการทางด้าน ดูแลสุขภาพของเรา อย่างเช่น มีแอปพลิเคชันเกี่ยวกับฟิตเนสอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเขาอาจจะมีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อย่างเช่น สมาร์ทวอทช์อย่างเงี้ย ให้มาติดตามการออกกำลังกายของเราประมวลผลการทำงานในร่างกายของเรา แล้วก็แสดงเป็นอินโฟกราฟิกออกมาให้เราดูนะคะ หรือ ตัวอย่างที่เขามีกันในตอนนี้ก็จะเป็นบริษัท Hello Company หรือ Bandit เป็นแอปพลิเคชันติดตามการนอนของเรานะคะ ว่าพฤติกรรมการนอนของเราเนี่ยเป็นไงเป็นคนนอนกรนไหมเป็นคนแบบนอนหลับสนิทหรือหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นการวัดเซ็นเซอร์จากร่างกายของเรา แล้วก็เอาไปประมวลผลสรุปเป็นยอด ให้เราดู ในโทรศัพท์เนี่ยค่ะ